สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่บ้านของน้องรุ่งนะคะ น้ำก็ มาเยอะแล้วนะคะแม่ๆค่ะ น้ำขึ้นมาเยอะนะคะ นี่นะคะ น้ำหนุนขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เหลืออีกนิดเดียวนะคะ ก็จะถึง ถนนทางเข้าหน้าบ้านแล้วนะคะแม่ๆค่ะ นี่นะคะ อีกนิดเดียวนะคะ น้ำก็จะท่วมบ้านน้องรุ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ ข้าวก็จะสุกน้ำก็จะท่วมนะคะแม่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำหนุนขึ้นมาเยอะนะคะ ขึ้นมามากแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็ หน้าบ้านน้องรุ่งฟ้านะคะ น้ำที่อยู่ตรงนี้นะคะ น้ำหน้าบ้านน้องรุ่งฟ้านะคะ ตรงนี้ก็คือน้ำที่หนุนเข้ามาทางทุ่งนานะคะแม่คะ ทางระบายที่เคยระบายนะคะ ระบายน้ำออกจากทุ่งนานะคะ ก็จะหนุนขึ้นมานะคะ หนุนเข้ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะแม่คะ ก็ภาวนาอย่าให้น้ำขึ้นอีกเลยนะคะ น้ำเข้ามาเยอะนะคะแม่คะ น้ำเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ ชาวบ้านก็เริ่มแบบเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะแม่ค่ะ เกี่ยวข้าวกันนะคะ น้ำก็จะท่วมเนาะ เกี่ยวข้าวหนีน้ำนะคะ นี่นะคะ เป็นบ้านน้องรุ่งนะคะ ก็อยู่ใกล้แค่นี้เองนะคะแม่ค่ะ ไม่รู้จะ รอดหรือเปล่านะคะ ก็ภาวนาว่าอย่าให้มีน้ำขึ้นมาอีกเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ก็พากันเกี่ยวข้าวหนีน้ำกันเลยนะคะแม่แม่ค่ะเนาะ ข้าวก็ยัง <laughs> ไม่สุกดีเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำท่วมนะคะแม่แม่ค่ะเนาะ นี่นะคะดูค่ะ ข้าวข้าวนะคะ นี่ค่ะโอ้ย ก็วันนี้นะคะก็ จะเกี่ยวเสร็จหรือเปล่านะคะ ดูค่ะ ช่วยกันเกี่ยวนะคะ ข้าวก็เขียวอยู่ก็ยังช่วยกันนะคะแม่ค่ะ ช่วยกันเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวหนีน้ำนะคะ นี่นะคะก็ น้ำขึ้นมาแล้วนะคะแม่ค่ะ นี่นะคะก็ ทางวัดป่าหนองพยอมนะคะ ทางเข้าวัดป่าหนองพยอมนะคะ นี่นะคะ ขึ้นมาเยอะนะคะแม่แม่ค่ะ ขึ้นมาถึงนี่แล้วนะคะ นี่นะคะ ดูค่ะ ดูค่ะแม่แม่ค่ะก็ นี่นะคะเนาะ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะคะแม่ค่ะ เมื่อก่อนก็จะเอ่อ ไปอาบน้ำตรงดินทรายนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะอาบตรงนี้กันแล้วนะคะ ก็อาบแถวๆนี้กันนะคะแม่แม่ค่ะเนาะ นี่นะคะก็อาบอยู่แถวนี้นะคะ นี่ค่ะ บริเวณน้ำขึ้นมากแล้วนะคะ น้ำท่วมขึ้นเยอะนะคะ เออล้นเอ่อขึ้นมาแล้วนะคะแต่ตรงบ้านน้องลุงก็จะเป็นเอ่อ น้ำที่หนุนขึ้นนะคะตรงที่ระบายนะคะก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแม่ๆค่ะ นี่ค่ะตรงน้ำท่วมเนาะ นี่ก็เป็น นาข้าวนะคะที่น้ำท่วมนะคะก็ เกี่ยวนะคะให้เร่งให้รีบเสร็จนะคะแม่ๆค่ะเกี่ยวข้าวนี่น้ำ เป็นน้องรุ่งเนาะน้องรุ่งก็อยู่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ภาพข้าวนะคะแม่ค่ะ น้ำท่วมนะคะก็ ก็ต้องเร่งกันเลยนะคะเร่งเกี่ยวเนาะให้เสร็จโดยเร็วนะคะ ไม่งั้นก็จะเสียหายเยอะนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หน้าบ้านก็ยังดูว่าเออยังไม่ท่วมเข้ามา แต่ว่า น้องรุ่งคือตรงน้องรุ่งเข้ามาแล้วนะคะน้ำเข้ามาแล้วนะคะ น้ำเข้าทางนี้นะคะแม่ค่ะเนาะน้ำเข้าทางนี้ทางนี้ต่ำนะคะน้ำก็จะเข้าทางนี้นะคะ ก็จะเอ่อล้นมานะคะแล้วก็ถึงบ้านน้องรุ่งนะคะ นี่นะคะ น้องรุ่งจะรอดไหมนี่ น้ำท่วมนะคะ จะรอดหรือเปล่าดูน้ำเยอะมากเลยค่ะแม่แม่ค่ะเหลืออีกนิดเดียวนะคะน้ำก็จะเข้าบ้านน้องรุ่งแล้วเนาะเข้าทาง ถนนตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เนาะถ้าตรงนี้ก็จะเห็นชัดนะคะแม่ค่ะ นิดเดียวเองนะคะแม่แม่ค่ะเนาะ มีหลายที่หนีน้ำไปอยู่ไหนเนาะน้องรุ่งก็ภาวนานะคะว่าจะ ไม่มีน้ำมาอีกนะคะถ้ามีน้ำมาก็คิดว่าไม่รอดนะแม่ค่ะก็คงจะท่วมเนาะ น้ำก็คงจะเข้ามานะคะ ข้าวก็กำลังสวยเลยนะคะแม่แม่ค่ะ อ๋อใกล้ สุกเต็มที่นะคะ โอ้ดูมีอะไรเนาะ ปลาตัวเล็กๆด้วยนะคะ ภาพจะไม่ชัดนะคะขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะเหลือนิดเดียวนะคะน้ำก็จะเข้า บ้านน้องรุ่งฟ้าแล้วนะคะ ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องรุ่งฟ้าน้องพอใจด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ นี่เราก็ถมไปสองรอบแล้วนะคะ ใส่ดินอ๋อข้างพอตรงพื้นตรงนี้นะคะใส่สองรอบนะคะได้ขนาดนี้นะคะ ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ